อันนี้เบรกสามนะ นี่มันมีเจอว่า วันนี้ ขับรถงี้ชาวบ้านไม่ เขาเรียกอะไรสาปแช่งเหรอ
ขับในเฉพาะสนาม
อ๋อนี่แหละเขาเรียกว่าการเอ่อดริฟต์
ดริฟต์ ครับ การที่เราสไลด์ข้างรถ
อืม อ่ะ อ๋อคือคือขับเฉพาะในสนาม
ในสนามไม่เหมือนแต่ก่อน
อ่ะฮะ
ถ้าตอนเด็กๆยังห้าวอยู่
อ๋อนี่ยอมรับว่าเมื่อก่อนเคย
ห้าวมาก
เหรอฮะ
ห้าวมากครับตอนเด็กๆคือห้าวจริงๆ
อืม เคยเห็นเหตุอะไรที่มันมันมันทำให้
เกิดขึ้นกับตัวผมเองก็บ่อยครั้ง
อุบัติเหตุ
แต่ว่า ด้วยความที่ว่าเราไม่เรายังไม่ได้เจ็บตัวไง
ฮะ
มันก็เลยยังไม่จำ
ฮะ
แต่การสูญเสียของรถเนี่ย เราเสียแน่นอน
เคยเจ็บไหมเคยเจ็บตัวไหม
ก็ มีบ้างครับแต่ว่าอาร์ตโชคดี เอ่อที่ว่ารถอาร์ตเนี่ยค่อนข้างจะมี safety สูง
อ่าอ่า
ก็เลยค่อนข้างจะปลอดภัยมา
อืมแล้วเราก็เรียนมาด้วย
แต่ ครับแต่ว่าไอ้อุบัติเหตุที่ เราไม่ได้อยากจะให้เกิดเราไม่ได้ไปแข่งกับใครแต่มันเกิดมาจาก
ครับ ครับ
เอ่อร่างกาย
ฮะ
ที่เราอ่อนเพลีย
แสดงว่าคนที่จะเป็นนักแข่งอะไรนี่จะไปเป็นนักดื่มสำเร็จเทเมานี่ไม่ได้นะ
ไม่เกี่ยว
ได้นะอ๋อ
ผมเห็นนักแข่งบางคนก็ เมากันหัวลาน้ำอะไรเงี้ยคือแต่เวลาที่เขาแข่งรถเขาเขาจะไม่จะไม่ดื่มเขาจะไม่ดื่มแล้วเขาจะใช้สติ
ไม่ อ่าอ่า อ๋ออ๋อ
ครับ
อ๋อ
คือสัมผัสในการขับรถแข่งต้องดีมาก
อ๋อ
สายตา
ฮะ
อะไรกิ๊กหนึ่งต้องต้องรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ safe
กันไฟครับค่อนข้าง safe
เพราะการไฟ
ก็คือสามารถวิ่งลุยไฟได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยว จะให้ทีมงาน <laughs> ทดลองไหม
<laughs> สามารถวิ่งลุยไฟได้วิ่งลุยไฟได้
ไม่ลืมไฟได้อ๋อ
ครับคือ
แล้วก็จะมีถุงมือ
จะมีถุงมือแต่ไม่ได้ใส่นี่ไม่ได้ใส่มา
ถุงมือแล้วก็
แต่มีรองเท้าด้วย
รองเท้าแล้วก็หมวก
รองเท้าที่ใช้แข่งแต่
อ๋อนี่เป็นกันไฟฮะ
กันไฟครับจะเป็นชุดกันไฟแต่ว่ามันจะกันได้ไม่กี่วินาทีนะไม่กี่ไม่กี่วิแต่ว่ามันก็โอเคอ่ะ
อืม ครับ มันก็
คือดีกว่าแบบจู่ๆรถเราไฟลุกปุ๊บแล้วก็ลุกเข้าตัวเลย
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีมีเยอะชุดไหมฮะ
เออชุดแข่งมีประมาณห้าหกชุดครับ
แล้วชุดพระเอกลิเกอะครับ
ก็ เรื่อยๆฮะเปลี่ยนเรื่อยๆเลยฮะ
เป็นเรื่อยๆแต่
ก็เป็นสิบชุดแล้ว
เอาเป็นสิบชุด
แต่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็
เคยเอาชุดลิเกเนี่ยมาห้อยเนี่ยรถแข่งไหม
ไม่เคย
มันคนละเรื่องกัน
<laughs> ไม่ไม่เคยครับคนละเป็นคนละคนละเรื่องกัน
เอาแล้วหมายถึงว่าไปเล่นลิเกคุณใช้รถอีกคันหนึ่ง
ใช่ครับก็คือรถเอ่อใช้แข่งก็คนส่วนส่วนใช้แข่ง
อ๋อผมเข้าใจละรถแข่งมันไม่ได้มีพื้นที่เยอะ
มันมันโล่งๆไปเลย
เอามาเลย
มีแต่โครงเหล็กอยู่ในรถนะครับ
อ๋อ
มีโครงเหล็กกับเบาะแล้วก็พวงมาลัย
อ๋อไม่ไม่เคยเอามาห้อยเลยฮะ
ไม่เคยเพราะว่าอาร์ตไม่ได้ใช้รถแข่งขับใช้ทำงานปกติ
อ๋อ เดี๋ยวยังไงผมผมงงแล้วมีรถรถแข่งนี่มีไว้จอดเฉย
จอดเฉยๆสำหรับเวลามีงานแข่งก็ยกไปแข่ง
ๆยกไปแข่งยกยังไงฮะ
ขึ้น slide on นะครับ
ใส่สิบล้อหกล้อ
ใส่เออใส่รถหกล้อ slide on ไปหรือบางทีถ้าสนามใกล้ๆบ้านก็ขับไป
อ๋อฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นรถสำหรับการขับทั่วๆไปมัน
โอ้โหไม่ใช่ฮะไม่ใช่
อืม
คือด้วยเสียงของมันด้วยด้วยรถของมันเวลาขับผ่านไปไหนก็ คนก็แตกฮือแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับมันมันไม่เหมาะกับการขับบนถนน
อันไม่ลองเอ่อแต่งตัวลิเกขับรถ
พี่ผมเคยคิด
เออ
แล้วผมเคยคิดที่จะแต่งชุดลิเกอะไปแข่ง
เออเออ
นั่งไม่ได้
อ๋อใช่ว่าโอ้โห
พี่รู้ไหมว่าเบาะรถ
นะ
เบาะรถเนี่ยเบาะรถแข่งเนี่ยมันมันกระชับตัวเราหมดเลย
อืม อ่าอ่าอ่า
ชุดเรื่องชุดลิเกเราอ่ะมันจะพองมันจะโป่ง คือ
จะต้องมีจีบ
ไม่มีทางหมุนพวงมาลัยทันน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือผมเคยคิดแล้วแต่ไม่ไม่ไม่สามารถ
ไม่สามารถนะ
ครับไม่สามารถ
แต่ว่าเป็นคนคิดประหลาดเหมือนผมอะ
ผมผมเคยคิดจะใส่ชุดแข่งเนี่ยชุดลิเกเนี่ยลงไปวิ่งโชว์
อ่า
แต่มันไม่ได้ <laughs> มันนั่งไม่ได้
เออ ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วว่าอาจจะเป็นชุดที่ไม่ไม่ปลอดภัยนะการคล่องตัวเพราะว่าการเดินเหินอะไรอย่างว่าลิเกเขาเดินเหินกันช้าๆทั้งไหวนะครับ
ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย ใช่แต่มันต้องไวทุกอย่างต้องไว ครับ
มันมี เอ่อ ถ้าบอกว่าถ้าบอกว่าตอนนี้ก็ยังรักในทั้งสองอย่างคือ คือการเป็นนักแข่ง อืมการเป็นลิเกยังเล่นไหม
เล่นฮะตอนนี้ก็ยังมีอยู่บ้างแต่ว่าตอนนี้ลิเกรับน้อยลง
ไม่ได้ตั้งวงเองนะฮะ
ก็มีวงเองด้วยครับ
นะฮะ
แล้วก็เล่นร่วมกับพี่จิ้งหรีดขาววงเทวันด้วย
อ๋อเออ
ครับเป็นพระเอกกับพี่จิ้งหรีดขาว คือณตอนนี้เนี่ย ตั้งแต่อาร์ตทำเพลงใหม่
ครับ
ทำเพลงคือต้องบอกกับแฟนๆว่าอาร์ตเนี่ยทำอัลบั้มเพลงเนี่ยมาสามชุดแล้ว
สามชุด
สามชุดชุดแรกวิตามินใจ
ห้าวิตามินใจ
ชุดที่สองคนที่เธอไม่รัก
ครับ
ที่เออใน เอ็ม วี ใส่ชุดแข่งเหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนั้นแล้วก็แต่ตอนนั้นยังเป็นการขับโกคาร์ท
ก็คัดอืม
อ่าอันนั้นคนที่เธอไม่รักจะขับโกคาร์ทแล้วก็ต่อมาก็คืออัลบั้มใหม่ล่าสุดก็คืออยากให้หลอกว่ารัก คืออัลบั้มที่สาม
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอ่อสิ่งสำคัญเลยอาจจะบอกก่อนว่าหลังจากที่เป็นพระเอกลิเก
ครับ
แล้วก็ได้มาเป็นนักร้อง
ครับ
และก็ได้มาเป็นนักแสดงก็คือได้เล่นละครทางช่องเจ็ดสี
อืม อ่า
ครับละครทางช่องเจ็ดก็เล่นอยู่หลายๆเรื่องเหมือนกัน
อ่าเป็นยังไงจากจากวงหรือละครแบบไหน
ครับ ไม่ไม่ละคร comedy สมัยใหม่
สมัยใหม่เลยอ่า อ่า
ละครตอนเย็นก็จะมีแบบเรื่องนายร้อยสอยดาวเอ่อศิลปินเถื่อน
อ่า อืม อืม
ดวงกิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้
อืมอืม
เอ่อแล้วก็จะมีละครของไทย พี บี เอส ก็มีเอ่อผลพระเอก
นี่เวลาเวลาเราไปเล่นเล่นละครนี้เราไปติดอ่าบุคลิกของลิเกไหมหรือว่าไม่เลย
ไม่ฮะแต่ผู้กำกับ จะชอบให้อาร์ตเล่นเกี่ยวกับลิเก
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือทุกทุกเรื่องของอาร์ตเนี่ย
เห็นว่าเราเป็นอย่างเงี้ย
คืออาร์ตเป็นพระรองนะแต่เรื่องเล่นเป็นพระรองบ้างเป็นอะไรเงี้ยแต่ต้องเล่นบทบทสรุปสุดท้ายก็คือต้องมาเป็นพระเอกลิเก
ฮะ อ๋อเหรอ
คือแกคือผู้กำกับอาปินวงชื่อเนี่ยแกคง แกคง
เห็นบุคลิกของเราอืมอืม
คงเอกลักษณ์ของอาร์ตไว้มากครับ แกไม่อยากให้ทิ้ง
อืม
ทุกครั้งที่มีอาร์ตเล่นละครต้องมีอาร์ตเล่นลิเกเหมือนละครเรื่องใหม่ที่จะเล่นของช่องห้าครับ
อืม ครับ
เรื่องหวานนะครับ
อืม
เล่นเป็นเด็กที่ไปแอบดูเล่นลิเกเหมือนเหมือนสมัยเด็กๆเลย
อ๋อเหรอฮะ
อยากเป็นพระเอกลิเก
เออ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 
แต่ แบบครูพักรักจำฮะไม่มีใครฝึกให้ไปแอบดูเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานคงจะได้เห็นกันทางช่องห้าครับ
อืม สรุปว่าโอ้โหเป็นคนที่ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำแต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องของการเรียนเนี่ยอาร์ตเนี่ยมัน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 น่าจะขาดนะเพราะว่าเล่นลิเกแข่ง
อาร์ตขาดขาดเรียนมาพักหนึ่งเลยฮะ
นะฮะ
หยุดเรียนมาพักหนึ่งหลังจากเอ่อจบม หก ก็หยุดหยุดเรียนมาพักใหญ่ๆเลยฮะ
ครับ
พอแล้ว
โอ้แต่เรียนได้ถึงม หกเลยฮะ
ใช่
ก็ถือว่าได้เรียนก็เรียนเยอะนะ
หยุดมาแล้วก็ตอนนี้ตอนนี้ก็จะจบจบตรีแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะต่อโทต่อเลย
เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชื่นชมมาก จริงๆแล้วถ้าบอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าโอ้หน้าตาก็ดีอย่างนี้แล้วเสียงก็เอ่อ ก็ถือว่าเสียงดีเป็นนักร้องเลยจะไปเรียนอะไรกันนักหนาแล้ว
ครับ
คือเรียนจบบางคนก็คิดว่าจบมาเนี่ยมันจะ
ทำอะไรได้จะทำอะไร
เงินเดือนเท่าไหร่กัน ใช่ไหมเงินเดือนอ่ะสมมุติเอาจบปริญญาตรีนะเงินเดือนหมื่นกว่าบาทแต่ว่าไปเป็นนักร้องมันมันมันได้มากกว่านั้นนะคืนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วไปเรียนทำไม
ได้มากกว่านั้น
แล้วจะเรียนถึงโทด้วย
ผม ผมมีความรู้สึกว่าการเรียนมันไม่สายไง
อืม
คือถึงเราจะแบบขาดพลาดโอกาสณช่วงเวลาที่เราควรจะจบไปนานแล้ว
อ่า
แต่ทำไมเราไม่จบเหมือนเพื่อนเราไม่จบเหมือนคนอื่นแต่ว่าเรามีความภูมิใจว่า เราสามารถหาเงินได้ก่อนเพื่อน
อืม
เราสามารถเอ่อมีอะไรก่อนเพื่อนโดยที่เพื่อนยังตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเหมือนเรา
ครับ
แล้วก็โอกาสที่เราจะกลับมาเรียนเนี่ยยังไงก็ไม่สาย เพราะว่าการเรียนของอาร์ตเนี่ยอาร์ตเรียนเพื่อ
อ่า
ความภาคภูมิใจ ที่จะให้พ่อแม่เรา ใบปริญญาที่เราจะมอบให้พ่อแม่เรา
อืม อืม เรียนคณะอะไรที่ไหนฮะ
นิเทศศาสตร์ครับ
เรียนนิเทศศาสตร์
เรียนนิเทศเอ่อเกี่ยวกับเอ่อโฆษณาเกี่ยวกับการแสดงอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เอ่ออยู่ที่มหาลัยมกรุงเทพธนบุรี
ครับ
ที่พุทธมณฑลครับ
จบตรีแล้ว
กำลังจะจบแล้วก็ต่อโทต่อเลย
เออ โอ้โห
ครับ
นะ ดีใจดีใจเพราะเด็กหรือนักร้องรุ่นใหม่ๆบางทีเอ่อ อาจจะ ผมไม่ได้ใช้คำว่าคิดน้อยนะแต่บางทีคิดต่าง
ครับ
เขาเขาทิ้งไปเลย
คืออาร์ตเคยคิดมาก่อน
อืม
ไอ้ที่บอกว่า เรียนไปก็ถ้าเรียนเรียนแล้วไม่มีเงิน ไม่มีเอ่ออะไรเหมือนคนอื่นเขาจะเรียนไปทำไมคนอื่นที่เรียนน้อยแต่เขาแบบมีเงินมี มีงานมีนู่นมีนี่จริงผมผมเชื่อเพราะผมเคยเห็นมาแล้วแต่การที่เราได้เรียนเราได้มีความรู้
อืม
ไว้ในสมองเรา
ใช่
มันจะมีความคิดที่ อีกขั้นหนึ่ง
ใช่
ออกไปอีก
ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร
ใช่ครับมันจะคิดมันจะคิดออกอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
คือจากเราเคยคิดสั้นๆง่ายๆ
คิดเล็กๆอืม
ครับ แต่เวลาเราได้เรียนอะไรเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยเราก็จะคิดก้าวกระโดดไปอีกเหมือนตอนแรกอาไม่ได้เรียน อาก็คิดแค่ว่าเออเราเป็นศิลปินเราได้เงินเราพอแล้วอุ้ยเราได้เงินเดือนเป็นแสนหรือว่าเอออะไรอย่างเงี้ยเรามีนู่นมีนี่เรามีรถเราสามารถเปลี่ยนรถเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้แต่
อืม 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 อืม
เวลาเราไปหาไปเจอแบบ คนที่เขา เรียนเก่งๆหรือว่าคนที่เขาแบบมีความรู้มากกว่าเราเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ
อืม ใช่
คือบางทีเขาพูดเกี่ยวกับศัพท์เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการแสดงอ่ะ
อืมอืมอืม
เราไปนั่งงงนั่งมึนเฮ้ยเขาพูดหมายถึงอะไรวะ
อืม อืม
แล้วก็เขาเขาอะไรเขาคือเขาจะมีคิดก้าวกระโดดไป
ใช่
เหมือนเพื่อนผมคนหนึ่ง
อืม
ร็อกกี้สุรบดินทร์
อืมถ้าไม่ผมเป็นเพื่อนใครอายุมากกัน
เท่ากันฮะเราเป็นเพื่อนกัน
อ๋อชิว
เป็นเพื่อนกันเลยฮะ
เดี๋ยว
คือ
ผมผมไม่ได้หมายถึงว่าล็อกกี้ดูแก่นะคือคือล็อกกี้ก็ดูตัวใหญ่เออ
ครับคือเป็นเพื่อนกันเลยครับ
เออเออ
ก็คืออย่างตอนที่ล็อกกี้ เรียนจบ
ฮะ
อาร์ตยังเรียนไม่จบ
ฮะ
อาร์ตทำงาน ตอนนี้เพื่อนผมแบบ ก้าวกระโดดไปแล้วอ่ะ
เป็นผู้บริหารไปละ
คือเขาเป็นผู้บริหารไปแล้ว
ฮะ
แต่อาร์ตก็ยังเป็นศิลปินอยู่เลย
อ่า
ซึ่ง เนี่ยแหละคือข้อแตกต่าง
ใช่ไหม
ทั้งๆที่ทำไมถ้าเราเรียนนะตอนนั้น
อืม
ป่านนี้อาร์ตก็คงขึ้นก้าวเป็นผู้บริหารแล้ว
ใช่ไหมอ่าอ่า
เนี่ยฮะคือคืออาจแล้วโอเคเราอาจจะแบบว่า เรื่องเงินทองเราไม่ได้ขัดสน
ครับ
เรามีเงินทองเรามีอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะใช้จ่ายได้โดยแบบสบายๆไม่ต้องทุกข์ร้อนเพื่อนเราก็ไม่ต้องทุกข์ร้อนแต่ด้วยหน้าที่การงาน ด้วยตำแหน่ง ยังไงเราก็ยังเป็นรอง
คือจะบอกว่า คนคนที่คิดอ่าน้อยๆนะครับว่าไม่เรียนแล้วก็เป็นหลงระเริงกับการหาเงิน
ครับ
นะฮะโดยที่หมายถึงว่าโดยที่เขามีโอกาสจะเรียนแล้วไม่เรียนนะฮะ
ครับ
วันหนึ่งก็ต้องต้องคิดนะ
คิดต้องคิดครับ
ต้องคิดแล้วก็การศึกษาเนี่ยมันสำคัญมากการศึกษาผมไม่ได้หมายว่าคุณจะต้องไปนั่งเรียนในสถาบันอย่างเดียวนะอันนี้เราพูดถึงการเรียนอะไรก็ได้
ครับ ที่มันศึกษา
ใน ในอาชีพนั้นๆเนี่ยคือก็เรียนให้ลึก
ครับ
อ่าแต่อย่าลืมอ่าคืออย่าทิ้งเรื่องการเรียนอย่าประมาท
คืออย่างน้อยๆ
มันเป็นเหมือนเกราะเนาะ
อย่างน้อยๆปริญญาตรีก็ยังดี
อืม
คือมันเป็นเกราะมันเป็นเกราะอย่างหนึ่งฮะคืออย่างน้อย
ไม่ได้เรียนเพื่อให้คนไม่ดูถูกอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ไง
ๆไม่
เอาความรู้
เรียนเพื่อตัวเราเนี่ยแหละ
อืมอืม
คือใครจะดูถูกก็ช่างผมไม่สน
แล้วไปไปไปเข้าเรียนด้วยใช่ไหม
เรียนครับก็คือเรียนทุกวันอาทิตย์ก็คือได้ได้เออได้คุยกับทางอาจารย์นะฮะเขาก็รู้ว่าเราเป็นศิลปิน
อืม อืม อืม
เราก็ได้ในในในเอ่อเกี่ยวกับการเรียนแบบพิเศษ
อืม
ก็คือเราไม่ได้แบบมีเวลาว่างของคนอื่นเขาเราต้องเดินสายเราต้องอะไรเงี้ย
นะ
เขาก็เลยให้กรณีพิเศษก็คือไปเรียนไปทุกวันอาทิตย์ ครับก็
อืม
หลังจากที่เราได้เรียนกลับมาเรียนใหม่เนี่ย
ครับ
อาร์ตก็ยังมันก็ถึงบอกไงว่าการเรียนอ่ะมันสอนทำให้เราอ่ะมีความรู้มากขึ้น
อ่า
มันก็เลยทำให้เราอ่ะคิดอะไรออกมากขึ้น
ครับ
คือตอนนี้จนอาร์ตมีความรู้สึกว่าอาร์ตกำลังจะมีโปรแกรมแล้วก็มีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรออกมาให้กับแฟนๆเนี่ย ได้เห็นแน่นอน แต่ว่าตอนนี้อาร์ตอยากจะทำงานของการเป็นนักร้องการเล่นละครการเล่นลิเกอะไรของนั้นเนี่ยให้เต็มที่ให้สุดก่อน
อืม อืม ครับ
คือขอทำทุกอย่างณตอนนี้ให้สุดให้ถึงที่สุดถึงจุดสุดๆของอาร์ตก่อน แล้วอาร์ตจะมีอะไรให้กับแฟนๆเนี่ย
อืม
ได้เซอร์ไพรส์แน่นอน
น่า อ่าดีดีดีฮะเพราะว่าอย่างน้อย อ่าผมว่าวงการเนี่ยถ้าถ้ามันจะอยู่กันยาวๆนะไม่ว่าจะลิเกหรือนักร้องลูกทุ่งเนี่ย ถ้าทุกคนยังพายเรือกันในอ่างแล้วก็ไม่ไม่ขนขวายหาความรู้
ครับ
ไม่รู้ว่าโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงรสนิยมของคนเปลี่ยนไปยังไงเนี่ยผมว่าอีกหน่อยก็หายลิเกอีกหน่อยก็หายนะ
ครับ คือผมคิดเสมอครับพี่ อาชีพ คำว่าศิลปินไม่มีอะไรแน่นอน สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือการที่ทำตัวเราให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็พัฒนาตัวเอง ไปอีกขั้นหนึ่งเรื่อยๆอย่าหยุด
นะฮะ
นั่นแหละครับสิ่งที่ผมคิดว่าจะพาให้เราไปรอด
เดี๋ยวเราจะมีช่วงที่ เอ่ออยากให้อาร์ตเนี่ย ร้องเพลง ถ้าให้ร้องลิเกมันก็ธรรมดาเพราะทุกเวทีก็โดนให้ร้องลิเกอยู่แล้ว ให้ร้องเพลงลูกทุ่งอะไรที่คุ้นๆเราได้ชมมิวสิกวิดีโอแล้วอยากให้อาร์ตเนี่ยได้แสดงความสามารถเรื่องของเพลงอะนะ
ครับ
เพลงที่อยากจะร้องแล้วก็ไม่เคยร้องที่ไหน
ได้
ในช่วงยิ้มโอเคเชิญครับ
ครับ
เมื่อมองฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา ฝืนใจไม่ยอมให้หาวฉันรอจะคุยกับเธอ อยู่นอกรั้ว หัวใจมันคงเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นค่ำคืนเธอคงฝันหวานไม่รู้ใครเป็นไง ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงบ้างไหมใครมารอ ฉันเพียงต้องการจะขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไปต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันเฝ้าบ้านให้เธอ อยู่นอกรั้ว หัวใจมันคงเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอเมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นค่ำคืนเธอจงฝันหวานไม่รู้ใครเป็นไง ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงบ้างไหมใครมารอ ฉันเพียงต้องการจะขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันเฝ้าบ้านให้เธอ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันเฝ้าบ้านให้เธอ ทุกทุกคืนต้องเหงา ฉันยังมีใจเธอ แม้ทุกทุกคืนต้องหา ฉันยังคงรอเสมอ หวังให้เธอรักยาม